ก็สรรเสริญนะละวะโยกย้ายไปสรรเสริญร้องลำเพลินไปเป็นเสียงสอร้องเพลงคอแคนแน่นเสียงเสียงและเสียงแคนจะต่อและเสียงซออดออกอีนางออก
เอาเสียอาฟอดน้ำงาม
อวยแค น
เอาแล้วใครจะตก
เอ้ยไม่มีคนตก
โอ้ย
กูว่าลองพอจบแล้วบักผากเนี่ยได้เดียวนี่
บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นครับตอนนี้ครับกำลังใจจากพี่น้อง เจ โอ วันเจ
เอา
โอ ทู
โอ้
เอาให้
เอาเอาไปเอา
นะ
ให้
ไป
ครับตอนนี้
ให้ให้อีกเพลงหนึ่งก็แล้วกัน เพราะว่าลูกสาวต้องไปซ้อม
อ่าอีกเพลงหนึ่ง แมนแมนครับ
นะครับอีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งเนาะ
เอาเอาเพลงนั้นซับที่เพิ่นมากนะ
อ๋อ
ที่ขอบ่
เออ
หัวใจอีสาน
เออ
อืมจัดไปครับผม
อืม
ไม่ลองยังไงวะ
เอา
<laughs>
เอาเอา
เงี้ย
โอ้
เออเอา
ย
นี่มี
ไปกันต่อ
หาสเต็ปมาปิดปากมันเลย
ระวังน้ำลายมันหน่อยนะลูก พ่อจะไปฉีดยาแล้วหนึ่ง ว่าแม่นน้ำลายหมาบ่
เอา
อ้าวหัวใจอีสาน ตามกูว่ามึงลุกหนีซะ
ครับ
คนดูเท่าไหร่น่ะ
คนดู เก้าพันสี่ครับ
เก้าพันสี่
เออเอา
เอาไปกันต่อพี่น้องมิตรมวลไปหนาครับ
อ่ะเพลงสุดท้าย
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสานน้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีดครองโบราณโอบกอดหัวใจอีสาน บ่มี มือปล่อย ไต่คันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้ เสมอ บาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจนเบลอก็จะเจอฝันนานนานละคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อยในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณ เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ ฮะโอฮะโอละนอ โอ ฮะโอ ฮะโอ ละนอ อ้ายบอกฮักกันแล้วรับความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกอ้ายหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอ้ายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่าน
เฮ็ดอีหลีเฮ็ดเล่นเด่น
วิชา
ให้อีหลีแล้วนั่น
เอา
ให้อีหลีเลยนี่
ปวดหลัง
โอ๊ย มันว่า
ฮ่าแดกดักเลย
ปวดหลังพอนั่งมองนู่นเลย
ขอขอพับเบาๆหน่อยสักพักหนึ่งอ่ะหนึ่ง
โอ้ยสุดยอดครับขอบคุณทุกกำลังใจ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะหนึ่งสองสาม
นะครับที่เอ็นดูอุ๋งอิง ด้วยดีตลอดมา
ต้องมีพ่อกันชัยไปอยู่ด้วยไหม
ครับผมไม่เป็นไร
มาบอก
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เอ็นดูอีหลานะครับขอบคุณ
ไม่เป็นไร เอาขอบคุณพี่น้องปกไป
แล้วก็
ทุกกำลังใจ
สุด
คลิปต่อ
ฝากไปยัง
ขอบคุณ
ไปครับสิเบิ้
บอกกลุ่มนะครับ
ทุกงาน
งผม
ยี่สิบเอ็ด
นะครับผม
ขี่ง่วง
กันยายน
ที่
ท่าขิงวัว
นี้หนึ่งร้อยสี่สิบ
อ่
ล้าน
เก้าบาท
าโอเคครับ
หลักโตมีบัตรฟินแลนซ์
มีเวลา
ท่านี่แหละครับเดี๋ยวไปหาขิงวัว
โตเกียวมิวสิก
เสียจริงครับนี่นะอาร์มเสีย
ท่าเลยครับนี่
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทบัญชีเดิม
อาร์ม
ตามหาขี้วัว
กันหนึ่งครับบัญชีสาระ
อ่ะเดี๋ยว
ท่าแอดมินมาหาโอเค
แดงแปด
อามาหนึ่งสอง
ครับ
ฝากพี่น้องนะครับผม
โอเค
กษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำ
แคปไปทุกช่องทางนะครับผมแล้วบอกไปเลยว่า มาลัยอุ๋งอิงครบหนึ่งล้านแล้วนะครับแคปไปเลยครับฝากทุกช่องทางเลยนะครับพี่น้องฝากเลยครับผม
ไปครับ ไปให้ดังทั่วโลก
ดังทั่วโลกครับผมแล้ว
ข่าวด่วนครับทุกคนฝากไปถึงพี่อุ้งอิมอุ้มยิ้ม
จัดไปจัดไปครับผม
ผมทำตามสัญญานะครับขึ้นนี่ครับท่าขิงวัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
จัดไป
ถัดไปเลยครับ
จัดไปจัดไปจัดไป
ท่าขิงวัวครับพี่น้องเต็มนานี่แหละครับ
เป็นไงเนี่ยอีหละอ่ะยังยังเหลือเวลาอีกอีกหลายวันเนี่ย
มักไว้จะคืนหนึ่งบ่
เฮ้ยมาร์กไปให้ขึ้นหนึ่งก็ดี
รู้สึกจังใด
มันจะนัว
เฮ้ย
เดี๋ยวเรารอ
ขอบคุณพี่น้องก็ได้
แม่แกโอนมาแป๊บนึงร้านแตกแล้วล่ะ
เอา จะหัวเราะยังเดียวเลยแกนี่เนาะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อฝากพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะเด้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด กันยา
พ่อนนท์พ่อนนท์มีมี
เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
พ่อโจส่งให้ยัง
มี
เนี่ย
ไอตัวที่ท้ายคลิปทำไปแล้ว
ศิลปินรับเชิญ ค่ายโตเกียวมิวสิกแล้วก็
เออ ยังไม่ได้ส่งส่งมาเนี่ย
ไทยรถแห่แล้วก็ รถแห่เต้ยเสด็จหน่วยหนึ่งหน่วยสองนะคะที่สีมา วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่บ่สามารถมาหนางานได้ก็ เข้ากลุ่มปิดได้นะคะกลุ่มปิดราคาบัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบ
หนึ่งสี่
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอ่า
ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยด้วยค่ะเด้อ แล้วสิบอกให้ว่าโชว์ล่ะอยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาเบิ่งเพราะว่า นามีเสื้อร์ไผ่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นำ
นั่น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 นะ
นั่นไง <laughs> ไปแล้ว
นั่นนั่นนั่นมอไซค์วะ
เวทีแหม เวทีเหลือแต่บินได้แค่นี้แหละครับผมเอ้ย
ขนาดมาอยู่น้ำอาทิตย์นึงเนี่ยนะว่าล่ะบุกไปแต่
อยาก
ไป
อยู่คักๆเนี่ย
อัน อุ๋งอิง
โอ้
เสียอามขึ้นไปเทิงเวทีอยู่บ่ได้ดนซ้ำเฝ้าลงมาอย่างเร็ว
ทำไม ทำไม
ไปกับคนแมบมันบ่
ไอ้ยังล่ะ
ฮะ เดี๋ยวมามากลับมาก่อน
พี่พี่ลูกแก้วล่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
กลับมาก่อนฮะ
เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้เว้า
ลูกแก้วเสร็จงานยัง
ยังเลยโทรมากลับมาแล้วบอกว่าอีหลาไปแล้วอะอ้าวเดี๋ยวโทรอีก
เออเอาอย่างรอบนี้เอาเปิดพัดลมให้เนาะ
มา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 
ไป
เอาเขาคือว่า
เปิดเปิด
ใส่ใส่อันนั้นด้วยใส่เอฟเฟกต์
เปิดพัดลม
ฟิลเตอร์ฟิลเตอร์
เออว่าอยู่
เอฟเฟกต์
เอาคือว่าเปิดพัดลม
มามานะครับฝากพี่น้องนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ตอนนี้แตกร้านแล้วนะครับ
อ่าครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเข้า
ผมแตกร้านแล้วฝากพี่น้องนะครับ ผมแชร์ทุกแพลตฟอร์มเหมือนเดิมนะครับ ผมฝากขอบคุณทุกท่านจริงๆทุกกำลังใจนะครับ ให้อีหลาน้อยคนนี้เนาะปาดอีหลาก็จะมอบเสียงเพลงให้พี่น้องนะครับ ผมได้รับชมได้รับฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผม สุดยอดสุดยอดนะครับ ผม
ไม่รับแล้ว
เรียบร้อยหยุดแล้ว น่าจะร้องเพลงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> รับแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะเฮอยู่นะนี่ไทยรถแห่นี่
ไม่เท่หรอก คงคงจะ
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเปิดกล้องแม่โอ้ยเน็ตแม่
รู้
น่าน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 คาถาองอิงคาถาองอิงทำเรื่องอีกแล้วนะครับคาถาอีหลาทำเรื่องอีกแล้ว
เฮ้ย เออ
ไม่จะเอาคลิปนี้ล่ะ
ปาดแบ่งหัวหน้าน้ำเด้อ
ไปไป โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับมาลัยอิหลากอะหนึ่งล้านแตกเป็นที่เรียบร้อย
แบ่งแบ่งหัวหน้าน้ำ
วันนี้วันที่ วันนี้วันที่อะไรเนาะวันนี้วันที่สิบเจ็ดครับผม
แบ่งแบ่งหัวหน้าน้ำ
แตกเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยว
แบ่งแบ่งแบ่งหัวหน้าน้ำเด้อ
เฮาสิมีเวลา เฮ็ดมาลัยให้อีหลางามๆเลย แล้วก็พ่อการชัยบอกว่าสิขึ้นไปมอบมาลัยให้อีหลาเทิงเวทีก็มีพ่อการชัยมีผมมีเสี่ยอามขึ้นไป ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลาย ๆ ขอบคุณทุกกำลัง
เอาแล้วแบบน้อยสั่งแล้ว
แห่งใจขอบคุณทุกกำลังดวงใจ
ปา
ที่ทำให้ถึง หนึ่งล้านบาทในวันนี้ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถูกเพราะคาถาอีหลาอีกแล้ว
มั่งมีเงินทอง ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ